วันนี้เรามานี่ก็คือเพื่อที่จะมาพบเกษตรกรนะครับแปลงใหญ่นะครับทุเรียนนะครับที่บางกลอยนะครับเพื่อที่เราจะได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของ การปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือนะครับสืบเนื่องมาจากปีที่แล้วที่เราได้มีการมาช่วยเหลือแล้วก็ต้นปีเราได้มีการเตรียมการวางแผนนะครับโดยมีผู้นำชุมชนนะครับท่านประธานกลุ่มแปลงใหญ่นะครับทุเรียนบางกลอยแล้วก็กลุ่มอาสาสมัครฝนหลวงของเราที่เป็น ตัวการเชื่อมเพื่อให้การปฏิบัติการฝนหลวงและการการเตรียมข้อมูลนะครับก็จะมีการปรับแผนนะครับเมื่อสักครู่ก็ได้มีการประชุมกันแล้วก็ได้ รับทราบปัญหานะครับก็จะมีการปรับแผนนะครับ เบื้องต้นนี้อาจจะมีการปรับแผนให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะสนองตอบนะครับ ความต้องการของในพื้นที่นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามานะครับดูพื้นที่การปลูกทุเรียนนะครับซึ่งเป็นไม้ผลเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้รับทราบนะครับข้อจำกัดนะครับที่เรา จะต้องดำเนินการให้ทันกับสถานการณ์นะครับของพื้นที่ต่อไปครับผมสนามบินท่าอากาศยานที่ชุมพรเนี่ยถือว่าเป็นสนามบินหลักเรานะครับแล้วก็โชคดีที่จังหวัดชุมพรเนี่ยมีท่ามีสนามบินนะฮะไว้สำหรับขึ้นลงในการปฏิบัติการฝนหลวงของเรานะครับปีที่แล้วเราก็มาตั้งฐานที่นี่แล้วช่วยแก้ไขปัญหานะครับปีนี้ก็เช่นเดิมครับเราก็มีแผนที่จะมาตั้งนะครับ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดชุมพรนะครับโดยฐานปฏิบัติการเหมือนเดิมนะครับผมทั้งนี้นะครับ ที่เราจะมีช่องทางที่จะสามารถดำเนินการใน แนวทางอื่นได้เนี่ยเราก็จะดำเนินการคู่กันไปด้วยครับเกษตรกรนะครับทยอยร้องขอกันมาแต่เราก็ ดูนะครับแล้วเราก็มีนะครับอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่นะครับ ได้ลงพื้นที่แล้วก็รายงานสถานการณ์เพื่อที่จะทราบสถานการณ์ที่เป็นจริงนะครับว่ามีความต้องการน้ำและพืชแต่ละชนิดหรือความต้องการน้ำแต่ละที่เนี่ยมันมีเหตุผลนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้นำมาปรับแผนการปฏิบัติงานของเรา ในพื้นที่ทุกพื้นที่ของ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้หรือภาคอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีผู้แทนของเราก็คืออาสาสมัครฝนหลวงนะครับเป็นผู้ที่ประสานงานในพื้นที่นะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทางนะครับที่จะ ประชาชนทั่วไปหรือกลุ่มเกษตรกรเองสามารถที่จะขอรับบริการฝนหลวงนะครับผ่านช่องทางทางเว็บไซต์หรืออ่าฮะ เว็บไซต์ของฝนหลวงเองนะครับแล้วก็จะมีช่องทางที่เป็นการขอร้องขอรับบริการฝนหลวงนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางเพียงแค่เข้าไปกรอกรายละเอียดนะครับว่า ชื่อท่านนะครับเบอร์โทรท่านแล้วก็บริเวณที่ท่านจะให้นะครับ เราปฏิบัติการเนี่ยบริเวณนั้นเป็นสวนพื้นที่เท่าไหร่เท่านี้เราก็สามารถที่จะนะครับ ประสานงานกลับมาแล้วก็ขอทราบรายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆแล้วก็จะดำเนินการวางแผนปฏิบัติการฝนหลวงให้ต่อไปได้ครับ